สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันอย่าเฉาะหน้ากูเลย สวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cry of Fear นะครับกับ disastrechalala อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วในวันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันในอพาร์ตเมนต์อันงดงามนี่นะครับโดยมีถุงนอนเต็มไปหมดเลยนะครับบอก สอถึงความงดงามของอพาร์ตเมนต์นี่นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราขอไปหายาดูดแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง <laughs> ไปไหนวะ โอ้ไม่มียาให้เล่นนะครับ โทษที รู้สึกเหมือนจะจำผิดนะครับ อาจจะหยิบไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงไปชั้น2กันนะครับ โดยไม่มีสาเหตุนะ เพราะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังตามหาอะไรกันอยู่แน่นะครับ แต่ที่นี่ เหี้ย มึงจะคิดเลยนักหนา หล่อก็บอกมา กูหล่อก็บอกมา โอ้ยโยโย่ครับมันยากเย็นอะไรอย่างนี้ อุ้ย น่ากลัวอะไร แพนตี้ช็อต เชี่ย Come on man นี่ มันฆ่ายากอะไรตายเออ เชี่ยทำไมไม่โดน นี่แน่ นี่แน่ใส่ดำไม่ละมึงแป๊บนึง ขอ มึงเมื่อไหร่จะตาย มึงเมื่อไหร่จะตาย กูจะตาย โอ้โห ดูเลือด ดูเลือดของหนูแป๊บนึง มียาให้เล่นชิบหายครับ ชิบหายจริงจัง ชิบหายจริงจังครับ เลือดแทบมองไม่เห็นแล้ว มีอยู่จึงหนึ่งขอบคุณมาก แพนตี้ช็อต <laughs> เป็นว่าได้โปรดเถอะ อย่าเพิ่งเจอตัวอะไรเลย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 นะครับ เพราะถ้าเจอนี่ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ ก็คงแบบโอเค อยากได้ใช่ไหมเออเอาไปเลย เอาร่างกายของฉันไปเลย My body is ready กูหวังจริงๆว่าจะไม่เจออะไร ขอกูดูดยาแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอจ๊ะ อย่าใจร้ายกันเลย อย่าใจร้ายกันเลยนะจ๊ะ ได้ยินอะไรไหม ได้ยินอะไรไหม ผมไม่ได้ยินอะไรเลย นี่อะไร นี่โต้ เขาบอกว่า เกิดอะไรกับพวกของเหล่านี้ เฮ้ย กูกดเอง เฮ้ย โอเค กูจะไม่พยายามกดอะไรมั่วซั่วแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มั่วอะไร แค่แบบมือมันไปโดน อุ้ย ใครเปิดน้ำทิ้งไว้ โอ้ my god โลกร้อน คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำจืดในโลกตอนนี้มันเหลือน้อยแค่ไหนแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่ามันน้อยมากแล้ว ใครๆก็พูดถึงตลอดเวลา ขนาด ไม่ได้ โอ้ เออ เป็นพวกต่อต้านทฤษฎีโลกร้อนนะครับบอกโลกร้อนไม่จริงนะน้อยวิ่งแทงหน้ากูเฉยเลยเดี๋ยวมันจะทะลุประตูนั้นเข้ามา เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้อ้าเฮ้ยกูก็ยังจะตกใจอยู่ดิ You what mad You what mad You what mad Get wrecked อู้ yeah teabag แป๊บนึง Panty shot <laughs> เอาล่ะเราคงไม่เจอ แป๊บนึงขอไฟกันขอไฟ Dual view Dual view นี่รู้วิธีแล้วนะครับต้องกดเลขพร้อมกันกว่ากูจะตรัสรู้ได้ อ้าวเข้าได้เหรอ โอเค โอเคนะครับเรามาตรวจห้องกันดีกว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรให้จิกมั่งว่าง่ายๆคืออย่างนั้นแหละก็คือมาหาของขโมยสวัสดีอ๋ออันนี้เคยอ่านแล้วนะครับแบบนึงออกไปโอเค อะไรฟะ เปิดได้มามา มอแม่ ไฟที่กูหายไฟที่กูหาย กระสุนกู เฮ้ย reload ไม่ได้ด้วยครับมึงจะสมจริงไปไหนครับพี่ เพราะใช้ Dual View นะครับไม่สามารถ reload ได้อิเวนอะไรตะกี้มันโผล่มาจากไหนโผล่มาจากนี่ใช่ไหมโอเค Dual View ในนี้เราเก็บอะไรได้มั้งไหมขอยาสักหลอดหนึ่งบ่ได้ดอกหรือ นี่มันห้องที่เราเคยมาแล้วนะครับก็ไม่รู้จะเดินมาให้มันจ้วงเล่นทำไมนะครับเจริญโยมเหอะไม่มีของอะไรให้เก็บเลยกระสุนสักนัดหนึ่งก็ไม่มีไม่มีให้กูใช้มาให้กูโดนแทงเล่นเฉยๆแล้วก็กลับนะครับขอบคุณขอบคุณจากใจจริง มาไปทางนี้กันต่อดีกว่าเผื่อจะมีอะไรมาจ้วงเราอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ดีดี เสียงอะไรน้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลอุ้ยอุ้ยมืออะไรวะ อะไรวะ อู้อู้อู้ไฟเสียงกูหาย ปุ้งปุ้งปุ้งโอ้เฮ้ยโอ้ยมัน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  มึง โอเคโอเค เลือดกูเลือดกูหมดอีกแล้ว แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นหายาใช้กัน เออยังไม่อยากตาย ใครนะ ใคร ใครนะ ฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยโง่พูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่ได้โปรดอย่าออกมาเลยขอบคุณ สวัสดีจ้า นี่ไม่งทุบอยู่ได้ให้ตายเหอะ บ้านไม่สั่งไม่สอนไม่มีมารยาทในการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเลยให้ตาย ไม่กูล้อเล่น <laughs> อย่าออกมาเลย อย่าออกมาเลยได้โปรด <laughs> แค่นี้กูไม่ไหวแล้ว เออ โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันเธอและฉัน MLG สวัสดี เอ ไปข้างนอกกันดีกว่า สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันอย่าเฉาะหน้ากูเลย แม่ แม่กี้เอ้ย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 มึงตายตายตายดิตายดิมึงก็ไป โอ้คราวหน้า ผมจะ reload ก่อน เดินทางนะครับ My God มันไกลเหลือเกิน เอาว่าเรา reload ปืนก่อนดีกว่านะครับจำได้ครั้งที่แล้วที่เราไม่รอดเป็นเพราะว่าเราแบบโอ้ประหยัดกระสุนกันนะทุกคนอย่าเอา magazine ไปทิ้งเลยนะ เราเดินเข้าไปปุ๊บก็เจอแม่งจัดให้เต็มหน้าเลยนะครับ กระสุนไม่พอ ขอให้รอดเถอะสาธุเยซูมาบังเกิด <laughs> รู้สึกมันมั่วๆอย่างเงี้ยไม่รู้ สวัสดี สวัสดี มึงเดินได้ดังมากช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 ก อีไตโยอีไตโยอีไตอีไตอีไตพวกมึง เป็นไงแทงเข้าไปเลย แพนตี้ช็อตเอามาซะดีๆสุดยอดอุ้ยเสียงแหละ เสียงแหละ โอ้โหเสียงลุกแม่งน่ากลัวมากน่ากลัวกว่าผีอีกให้ตายอ่ะ ขอยากูหน่อยเถอะนะ สงสารหน่อยนะคนบ้านเดียวกันแค่เล่นยาด้วยกันก็เข้าใจดี ไม่มียาให้กูใช้อีกแล้ว นี่อะไรเนี่ยไม่ใช่นี่มันถังดับเพลิงถังดับเพลิงมันคล้ายๆเข็มฉีดยาผมเลยดูผิด โอ้ my god กระสุนกูเลยแค่นี้ save ก็ไม่มีกู save ประตูไม่ ตกใจเสียงไซมอนกระเสา เจาะแฉะเจาะแฉะ เปิดได้ไหมไม่ได้เปิดนี้อันนี้เปิดได้กูไม่อยากเข้าเลย ยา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 กูหายายาไม่มียา ไม่มียาอีกแล้วคือมึงตั้งใจจะให้กูเล่นยังไงเนี่ยถามจริงถามจริงครับ ไม่แก้ว ยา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  เดินหาโคเคนไปตามพื้นเรื่อยๆนะครับไม่มี อะไรเนี่ย เหยียบเศษกระจกกับไซมอนเสียงกระเสานะดูเหมือนไซมอนจะชอบนะครับแบบกระจกโอ้ยโอ้ย ตกใจ เย้มีดี save แล้วเลือดกูเหลือแค่นี้ รู้สึกว่าอาจจะ ได้กลับไปเล่นกันใหม่แน่นอนเลยก็ไม่ว่านะครับใครติดใจนะครับฝีมืออันสุดยอดนะครับแล้วก็เสียงอันสุดแสนเซ็กซี่อย่างนี้นะครับก็ อย่าลืมมาติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับ Cry of Fear กับ disastrechalala นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับต้องขออภัยด้วยในตอนนี้ไม่มีเสียงปืนสักกันนะครับต้องไปแก้ไฟล์เสียหน่อยโอเคเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย